ชาวเน็ตสงสัยกาละแมร์มีคดีอย.ส่งผลต่อภาพลักษณ์รายการหรือไม่ จากกรณีของพิธีกรชื่อดังอย่างกาละแมร์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โฆษณาสรรพคุณสินค้าตัวเองเกินจริงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ ทั้งนี้อย.ได้สั่งระงับโฆษณาพร้อมดำเนินมาตรการทางปกครองและส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกฎหมายแล้ว เตือนบุคคลสาธารณะทั้งดารา นักร้อง เน็ตไอดอล ให้รับผิดชอบต่อสังคม การโฆษณาใดๆ ต้องเป็นไปตามกฎหมาย อย่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ซึ่งเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว 7 คดี ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของ Polyplus ในคลิปหนึ่งมีกาละแมร์เป็นพิธีกร โดยตั้งคำถามว่ากรณีกาละแมร์มีคดีกับทางอย.อยู่ถึง 7 คดี มีผลต่อความน่าเชื่อถือของรายการหรือไม่ครับ ในฐานะประชาชนอยากทราบความคิดเห็นของทาง Polyplus ครับ ว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร